ฮะนั่นเธอทำอะไรอ่ะ ถึงขั้นเอาใบไม้มาแต่งหน้าแล้วเหรอ เธอยังโอเคอยู่ใช่ไหม ใช่ฉันสบายดีค่ะ เฮ้ยเกือบแล้วไหมล่ะ ผู้คุมเกือบรู้ความลับฉันแน่ แป้งฝุ่นแทนดิน วิธีทำก็ง่ายๆเริ่มด้วยกระถางโฟมปักต้นไม้และพลาสติกปิด จากนั้นเทแป้งผสมรองพื้นลงไป แค่ตักขึ้นมาแล้วก็วางไว้บนพลาสติกต้องใช้เยอะๆเลยมันจะได้ดูเหมือนดินได้เวลาขั้นตอนต่อไปใช้ใบไม้ปลอมๆเอาปืนกาวร้อนยิงที่ด้านหลังใบไม้แค่ให้พอติดของชิ้นต่อไป นั่นก็คือกระจกจิ๋วแล้วก็ฟองน้ำแต่งหน้าแซมด้วยดอกไม้ปลอมให้เนียนๆคราวนี้ฉันก็ได้กระดาษแต่งหน้าลับๆแล้วไม่มีใครรู้ด้วยล่ะ ดีนะฉันมีตั้งหลายต้น โอ้ว้าวเกือบลืมแน่ ต้องเอาของพวกนี้ใส่กล่อง โอ้ โหเครื่องสแกนให้ผ่านได้ เฮ้ยฉันมีไอเดียที่ดีกว่านั้นก็แค่ซ่อนไว้สิ perfect เครื่องสแกนไม่มีทางเจอหรอก โอ้ไม่นะเครื่องดังใส่ฉันสวัสดีคุณผู้หญิง ดูเหมือนจะมีปัญหานะ โอ้ฉันเป็นผู้บริสุทธิ์นะบอกแล้วไง ไม่อยากเชื่อเลย โอ้ฉันไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนั้นแน่ๆฮึมฉันน่าจะทำอะไรได้บ้างสิ ฉันจะติดเทปกาวโฟมสองหน้าเข้ากับเคสมือถือ ดีเลยคราวนี้ลอกกระดาษออกได้แล้วก็ติดกล่องอายแชโดว์ลงไปพอดีเป๊ะ เรียบร้อยแล้วฉันก็วางโทรศัพท์ลงในกล่อง yes เครื่องให้ผ่านด้วยล่ะหอแล้วนี่อะไรอยู่บนเคสล่ะ ดูนะคะนี่ช่วยถือโทรศัพท์ได้สะดวกขึ้น อ๋องั้นก็ได้ไปนั่งได้ เข้าไปได้ อืมเยลลี่ผลไม้นี่อร่อยสุดๆฮะเอาเข้าไปไม่ได้เหรอ เร็วเข้าเคี้ยวเข้าไป เธอมีอาหารติดอยู่กับตัวหรือเปล่า โอ้ยอมแพ้อยู่นี่ค่ะ กล้าดียังไงไม่เชื่อฟังครู พอทีเอาตัวเธอไป เออโอ้ไม่ ช่วยด้วย ฉันไม่อยากเข้าไปในนั้น ไม่มีกระเป๋าอีก ต้องมีอะไรที่ใช้ได้บ้างสิ บิงโก ติดขนมเข้ากับคลิปหนีบกระดาษ น่ารักใช่ไหม คุณไม่รู้หรอกว่ามันกินได้ พร้อมนะพวก ไปกันเถอะ หยุดก่อน มีอาหารไหม ดูไม่มีอะไรนะ ฮะ เออ หนูไม่มีอะไรเลยนะคะ แน่ใจนะ เออหนู เออบอกมันนะ เออ ไม่มีค่ะ น่าจะไม่มีแหละ เข้าไปได้ อ๋อ จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะ แปลกจริงๆเลยเด็กคนนี้ ฉันทำได้ แล้วรางวัลล่ะ เยลลี่จิ๋วนี่ไง อืม เอ้ย ฮะ ฉันต้องทำตามกฎเหรอ ไร้สาระจริงๆ เดี๋ยวมีกี่แผ่นกันเนี่ย ฉันเขียนเยอะขนาดนี้ไม่ได้หรอก มีปัญหาอะไรงั้นเหรอ ฮะ เขียนเข้าสิ งงอะไรล่ะ ไม่ยุติธรรมเลย ได้ทำอยู่อย่างนี้ไปยันคริสต์มาสแน่ เลนแว่นฉันเป็นอะไรเนี่ย ดีขึ้นหน่อย อู้ ฮัลโหล ไงแชรอน แบบนั้นไม่ได้นะ เธอจะปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียวเหรอ เป็นโอกาสที่ดีเลย แว่นของเธอ มีอะไรให้เล่นแล้ว ครูต้องใช้มันใช่ไหม ไหนดูซิถ้าไม่มีมันแล้วจะทำไง แค่วิธีง่ายๆ ชัยชนะก็เป็นของฉันแล้ว แน่นมากๆ เป็นการแกล้งที่เยี่ยมยอด วู้ฮู้ เนียนๆไว้ เฮ้ย ฉันกำลังเขียนอยู่นะ นี่ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ ฮู้ เรียบร้อย ไปก่อนนะ เขียนเสร็จก็เอามาให้ครู แบบนี้แหละเข้าทาง นี่ครับครู ฮึม ไม่ใส่แว่นแล้วมองไม่ชัดเลยแฮะ ฮะทำไมมันแงะไม่ออกล่ะเกิดอะไรขึ้น ฉันแงะมันไม่ได้ โอ้ยงั้นไม่ใส่แล้วกัน ฉันเห็นเอ่อ บางอย่าง ต้องโฟกัสสักหน่อย ฉันเห็นอยู่ว่าเขาเขียนลงไป น่าจะโอเคแหละ โอ้ยเธอกลับบ้านไปได้แล้วผมเหรอ yes ฉันต้องหาวิธีจัดการมันก่อนไม่งั้นขับรถไม่ได้แน่
ห้องทำทันบนเหรอ ใช่ ฉันมาถูกที่แล้วล่ะ อ๋อ กดเต็มไปหมดเลย ต้องลงมือคัดแล้ว ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย แล้วพวกนี้จะไหวเหรอเนี่ย คัดเป็นชาติแน่เลย โอ้ ตายแล้ว เธอดูแย่มาก สงสัยต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิต ไม่นะ ดูมือของเธอสิ โอ้อย่าให้มันเกิดขึ้นกับฉันเลยขอร้อง ต้องมีทางออกสินะ เดี๋ยวนะ นั่นใครอ่ะ ยังมีอีกคนเหรอเนี่ย เขาหันมาแล้ว ช่วยด้วย เขียนจนแก่เลยเหรอ เขียนจนตายเลยเหรอ นี่มันฝันร้ายชัดๆฉันต้องรีบแล้ว ก่อนจะกลายเป็นคนแก่หรือโครงกระดูกไปซะก่อน เดี๋ยวนะ คิดออกแล้ว อย่างแรกต้องมีปากกา แล้วก็ต้องมีเทปกาว เลือกลายสวยๆก็ได้นะ พันเทปรอบๆปากกาสองจุด มาลองกันดีกว่า ดูสิ เขียนได้สามแถวในคราวเดียวเลย ฉันนี่ฉลาดจัง พร้อมใช้งานแล้ว เขียนได้สามประโยคในครั้งเดียว ใช้งานดีซะด้วย เสร็จไปแล้วสองคำ ดูสิว่าเสร็จเร็วแค่ไหน เสร็จเรียบร้อย เอาไปเลยจ้าทันบน ไปดีกว่า ไม่ยุติธรรมเลย
เอาล่ะได้เวลาวิชาโปรดฉันแล้ว ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันถูกกักบริเวณ แม้แต่ครูยังดูขี้เกียจเลย ไงเพื่อนสาวกำลังสงสัยอยู่เลยว่าเมื่อไหร่เธอจะมาอีก ไม่ยุติธรรมเลยฉันไม่ควรต้องมาอยู่ที่นี่ อะไรเนี่ยใยแมงมุมเต็มโต๊ะไปหมดเลยอะ ฉันต้องทำความสะอาดแล้ว อย่างน้อยมันก็ดีขึ้นมานิดนึงอะ โอ้ว้าวดูผู้ชายคนนั้นสิ เขาก็น่ารักดีแบบแนวร้ายๆอะ ฮะยายหนูเด็กดีปิ๊งหนุ่มเหรอ ชุดฉันดูดีแล้วใช่ไหม คิดว่านะ บางทีก็นะ ฮะนี่ทำให้ฉันได้ไอเดีย เขาคงไม่มีทางมองฉันแน่ เฮ้ยนี่ฉันเองมากับฉันสิ มานี่ฉันจริงจังนะ เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง ห้องเธอหลอนหน่อยๆแฮะ อ่ะลองสิ นี่เหรอ หรือว่านี่ แต่ต้องการปรับเปลี่ยนสักอย่างแน่ๆอะ ใช่ นี่ละใช่เลย มานี่เธอมีหนุ่มที่ต้องไปอ่อยนะดูสิเขาอยู่นั่นหนุ่มรออยู่ตรงนั้นไปคุยกับเขาเลย เอาล่ะหวังว่าเธอจะไม่ทำพังนะ เฮ้ย ฉันว่าฉันไม่เคยเห็นเธอแถวนี้มาก่อนเลยนะ งั้นเหรอเออไง เอ้ยจะใช้อันเล็กไปทำไมกันฉันต้องใช้อันใหญ่ ฉันว่าวันก่อนเราโดนกักบริเวณพร้อมกันนะ ทำได้ดีแล้วขยิบตาให้เขาหน่อย โอเคฉันทำได้แน่ มันได้ผลล่ะเขาขยิบตากลับ เอ้ยอะไรเนี่ยแมลงพวกนี้มาจากไหนอะ ใช่ดูนี่สิ ว้าวมันกัดฉัน โอ้นั่นแปลกดีนะ แปลกไปสำหรับฉันอะบาย เฮ้ยเธอโอเคไหมหัวกระแทกหรือเปล่า มานี่เดี๋ยวฉันช่วยดึงขึ้น เอาน่ะเธอพยายามแล้ว อย่างน้อยตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนกันแล้ว